ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจนะคะพี่น้อง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ สิมาเว้าเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง หลังจากมีการปล่อยทีเซอร์นะคะ ออกมาแล้วตั้งแต่เดือน เป็นเดือนแล้วละเนาะพี่น้อง หลายผู้หลายคนเห็นแล้วก็อยากเบิ่ง อยากเบิ่ง คำว่าทีเซอร์นะคะ ปล่อยออกมานิดนึงพี่น้อง 15 วิ เฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ FC เกิดความรู้สึกอยากเบิ่ง อยากเห็นนะคะ และพร้อมกันนี้บอสโจเพิ่นเองก็ได้ไปตรวจหนังนะคะ เอิ้นว่าไปตรวจแล้ว อันใดควรแก้ควรไขยังไงแบบใดสองรอบนะคะพี่น้อง รอบที่สองถือว่าจบสมบูรณ์แล้วประมาณนั้น แล้วเพิ่นก็มาประกาศอีกว่า เพิ่นจะมาปล่อยเทรลเลอร์ วันนี้พี่น้อง เพิ่นสิมาปล่อยเทรลเลอร์อีกวันที่ 29 พฤษภาคม พี่น้อง มาทำความเข้าใจกับคำว่าเทรลเลอร์กับทีเซอร์ก่อนบาดนี้พี่น้อง เอดเพิ่นเองก็บ่รู้ ไปสอบไปถามมาหลายผู้หลายคนก็บอกมาประมาณนี้ คาดการณ์ว่าต้องถูกต้องแน่นอน เป็นการทำความเข้าใจเรื่องหนังซะก่อนนะคะพี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เว้าแต่เรื่องหมอลำ <laughs> นะคะ บาดนี้สิมาเว้าเรื่องหนัง เพราะว่าผู้สร้าง เอิ้นว่าผู้อำนวยการสร้างก็คือหมอลำนะ ผู้อำนวยการสร้างก็คือคนที่เราตามติดชีวิตมาตลอดนั่นก็คือบอสโจกับอีหล่าน้อย อีหล่าน้อยก็คือผู้ร่วมสร้างพี่น้อง เพราะว่าถือว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ฟอร์มยักษ์ ลงทุนหลายกว่า 25 ล้านนะคะ ต่อมาก็ได้มีการว่า ให้มีการเหมารอบเหมาโรง เหมารอบหนึ่งก็เหมาโรงเลย ประมาณ 200 กว่าที่นั่ง ประมาณนั้นนะคะ อยู่ที่จำนวนเงินประมาณ 35,000 ก็มีการจองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง 60 กว่ารอบแล้ว คาดการณ์ว่าจะถึง 100 หรือไม่ก็มาลุ้นกันไป แต่บัดหลังมาบาดนี้พี่น้อง พอปล่อยทีเซอร์แล้วมีแต่ผู้อยากเบิ่งบาดนี้ บอสโจเองก็บอกว่าได้เข้าไปตรวจหนังแล้ว บอกว่ามีตั้งแต่ความรู้สึกแบบมันวนๆ เวียนๆ อยู่ มันมีความรู้สึกว่าคิดนำอำลำอำลำ ตรงนี้ก็เฮ็ดให้คิดนำอีกเด้บัดนี้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ แต่เฉพาะปล่อยทีเซอร์มาแค่ 15 วิ คำว่าทีเซอร์มาทำความเข้าใจจักหน่อยนะ เพิ่นบอกว่าทีเซอร์คือเว้าเรื่องราว เอาเรื่องราวระทึกตื่นเต้นอยู่ในหนังเรื่องนั้นๆ มาเว้าสู่ มาออกมาสู่สายตาสาธารณชน ซึ่งอยู่ในจำกัดเวลาบ่เกิน 1 นาทีนะคะพี่น้อง คำว่าทีเซอร์คือบ่เกิน 1 นาทีนะคะ แล้วบัดนี้เพิ่นบอกว่าวันที่ 29 นี่ เพิ่นสิปล่อยเทรลเลอร์อีกหลายเทรลเลอร์อยู่ประมาณนั้น นี่ถือว่าเป็นเทรลเลอร์แรกเด้อพี่น้อง เทรลเลอร์คือหยังบัดนี้พี่น้อง เทรลเลอร์คือหลายกว่า 1 นาทีพี่น้อง ประมาณว่าเอาเรื่องราวในหนังนั่นออกมาสู่สาธารณชน ให้เวลาบ่เกิน 3 นาทีว่าซั่น คำว่าทีเซอร์นี่ โอ้ คำว่าเทรลเลอร์นี่ สิหลายกว่าทีเซอร์ ประมาณ 3 นาทีพี่น้อง นั่นหมายความว่าเรื่องราวต่างๆ ของหนังนั่นจะมาอยู่ในเทรลเลอร์นี่ พี่น้อง รอติดตามรับชมวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ เพิ่นสิมีการมาปล่อยเทรลเลอร์ให้เฮาเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เทรลเลอร์เพิ่นสิได้เห็นหมดเด้บัดนี้ มุมนั่นมุมนี้ อันนี้อันนั่น ปะติดปะต่อกันเอาก็แล้วกัน เพิ่นบอกว่าเป็นเทรลเลอร์แรก นั่นหมายความว่าเพิ่นก็สิบ่เอามาหมดเด้พี่น้อง เพิ่นก็สิเอามาอันละนิด อันละหน่อย ในเวลาบ่เกิน 3 นาที ถือว่าเป็นตัวอย่างหนังสั้น แม่นบ่ล่ะพี่น้อง 3 นาทีสั้นอีหลีเด้ นิดนึงนะ แล้วก็เป็นเทรลเลอร์แรก แสดงว่าจะมีเทรลเลอร์ 2 ฉะนั้นแล้วก็รอติดตามรับชมนะคะพี่น้อง อุ้ย ลุ้นระทึกเนาะพี่น้องเนาะ จังซี่แล้ว เป็นเรื่องราวที่อยากรู้อยากเห็นนะคะพี่น้อง คนเฮานี่มันเป็นจังซี่ล่ะ คันเพิ่นปล่อยออกมาก็จะอีกเด้อบัดนี้พี่น้อง เกิดความรู้สึกคิดนำจังซั่นจังซี่ ศิลปินเจ้าของเป็นจังใดแบบใด มันแล้วแต่เด้ บางวงบางคณะเพิ่นก็ต้องรอลุ้นศิลปินเพิ่น แม่นบ่ล่ะ ในส่วนของแอดเพนเองก็ลุ้นบอสโจกับอีหล่าน้อยนี่แหล้ว แม่นบ่ล่ะ ลุ้นในวงสาวน้อยแล้ว มีผู้ใดแน่ แม่นบ่ล่ะ สาวน้อยหนึ่ง สาวน้อยสอง พอฮู้จักหน้าค่าตานะคะพี่น้อง ลุ้นติล่ะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง นี่คือคำว่าเทรลเลอร์ ทีเซอร์บ่เกิน 1 นาทีพี่น้อง เทรลเลอร์บ่เกิน 3 นาที แต่ทีเซอร์ที่เพิ่นปล่อยมานั่น 15 วิพี่น้อง นิดนึง ถือว่านิดนึงนะคะ 15 วินะคะ หลังจากนั้นบอสโจเพิ่นก็ได้คิดการอีกแล้วพี่น้อง ให้บอกว่าเพิ่นจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ เพิ่นได้แจ้งมาแล้วแอดเพนเองก็ได้ลงไปแล้วคลิปหนึ่ง บอกว่า เพิ่นจะเฮ็ดบัตรแข็งออกมาคือเป็นการจองบัตรล่วงหน้าพี่น้อง จองบัตรล่วงหน้า ก่อนหน้านี้เพิ่นบอกว่าภาคกลางราคาหนึ่งอีสานราคาหนึ่งแม่นบ่ล่ะพี่น้องบาดนี้เพิ่นเลยถัวเฉลี่ยพี่น้อง ทั้งประเทศเลยบาดนี้นะคะถือว่าถัวเฉลี่ยนะซึ่งก็มีโรงหนังที่เพิ่นจะไปลงอยู่สองอย่าง สองแพลตฟอร์ม นั่นก็คือเมเจอร์พี่น้องเมเจอร์ทั่วประเทศ รวมทั้งลาวด้วยนะคะพี่น้อง เมเจอร์เพิ่นบอกว่าอยู่ที่ราคา150คะแนนเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเอาบัตรแข็งออกมาให้เฮาได้จับได้จอง ได้ซื้อได้หาได้ถือไว้ ฮอดมื้อหนังลงสู่โรงสู่จอกับถือบัตรนั่นเข้าไปเบิ่งเลย บ่ต้องไปรอเข้าคิวซื้อบัตรให้มันยาก พี่น้อง จองไว้เลยเพิ่นสิเปิดจองประมาณต้นเดือน เด้อพี่น้องปลายเดือนนี้ละปลายเดือนนี้ละ29ปล่อย trailer อาจจะเป็นมื้อเดียวกันก็ได้หรือหลังนิดๆนะคะพี่น้องเพราะเดือนนี้มี31มื้อเนาะ เมเจอร์150คะแนนส่วน SF 170คะแนนทั่วประเทศเด้อพี่น้องเพิ่นสิปล่อยบัตรแข็ง นำก้น trailer นี่ล่ะนะคะพี่น้องตามนั่นนะคะ ซอยกันดันๆเด้อพี่น้องให้มันฮอดพันล้าน ถ้าฮอดพันล้านหนึ่งเดินพรมแดงสองได้กุศล เฮาเองก็สิได้บุญนำเพราะว่าเพิ่นจะเอาออกมาเฮ็ดสาธารณกุศลนำอีก50ล้าน คะแนนนะคะพี่น้องเอาตามนั้นนะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะคะหากจะสนับสนุนทางช่องซุปเปอร์แตงเด้อพี่น้องซุปเปอร์แตงแต่ว่าสั้นก็เข้ามาเป็นสมาชิกช่องนะคะพี่น้องนะคะสมาชิกรายเดือนแอดเพนสิปักหมุดไว้นะคะพี่น้องแอดเพนสิส่งลิงก์ไปให้นะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนก็แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ